สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลกันนะคะนี่ค่ะ ด้านในเขามีอะไรกันเนาะ
นี่เป็นเครื่องมือ นี่ปัด
อันนี้
ลูกกวาดประดับเนาะ
ความ
ของนี้
ภาพ
กำไรสำริด
บริษัท
กำไรอืม
ความหิน
อันนี้อะไร
ใบหอก ใบหอกเหล็ก
ไม่หอมเหล็ก
ตะกรันโลหะมันคือตะกันโลหะ
อืม
ไม่รู้
เดี๋ยวก็ไปหาข้อมูล
เดี๋ยวไปดูอีก
ไปดูนะฮะพี่น้องซีเออฝั่งนี้บ้าง
โอ้ฝั่งนี้นะฝั่งนี้อะไร
โอ้
โอ้อันนี้หม้อ
โอ้มีไห
เห็นไหมหม้อโบราณเนาะ
นี่ค่ะ
หม้อโบราณ
เป็นงานยิ่งใหญ่เนาะครั้งแรกในชีวิตเนาะ
ของคนโซ่สมัยก่อนเนาะ
อืม
เขาใช้ภาชนะที่เขาใช้ในการรับ
อ้าว
อันนี้หินอะไร
ประทานกินทาน
หินดุ
นี่ดู
อุ้ยอย่าอย่าอย่าไปใกล้เดี๋ยวดู
ใกล้เดี๋ยวมันดุ
อันนั้นนี่นะ
เว
แม่ดินเผา
แวดินเผา
คืออะไรเอ่ย
ไม่รู้
น่าจะเป็นพวกกระบงกำไร
อืม
ลูกกลิ้งดินเผา
ที่
น่าจะเป็นตัวลายที่เขาทำกระเบื้องหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ
คนพบ
ตาไปครับ
โอ้โหตาประทับดิน
อืม
เราเดินมาดูด้านนี้
เผามีตาประทับด้วยเนาะ
อ๋อนี่คือเป็น
กันนะคะ
มีตานี่ตานี่
ตราสมัยก่อนเนาะ
ตาประทับโบราณ
อืม
ตาประทับโบราณ
เดี๋ยวไปดูต่อ
ครับ ตัดไป
โอ้นี่ไงที่เขาเขียนเป็นเขาเรียกว่าหนังสือสมัยก่อนเนาะ
โอ้
อืม หนังสือ
หนังสือสมัยก่อน
ตัวหนังสือโซ่เนาะ
หนังสือมันเป็นตำราเนาะ
หนังสือปูมโหนแม่นหนังสือปูมโหนโอ้
คือโซ่เหรอ
แท็บเล็ตแท็บเล็ตโบราณ
อืม
แท็บเล็ตโบราณ
อันนี้
โอ้นี่ครับ
นี่ค่ะ
มีมีดาบนะ
โอ้มีดาบด้วยโอ้หมวก นะพี่น้อง
ดูดูความยาวของดาบนี่นึกถึงคนที่จะถือเนาะ
เออ อยุธยาเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละโอ้โห
โอ้ดาบ
โอ้
ดาบในทีมีดาบแล้วก็มีมีดหมอเนาะ
วัตถุโบราณเนาะ
อันนี้มีหมอบอก
ไม่รู้เรา
เฮ้ยด้านในมีอะไรเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นอะไรเขี้ยวช้างนะ
เนาะ
โอ้โห
อันนี้ตู้เซฟสิก็ไม่ใช่
ของใช้ของสอยครับ
นี่น่าจะเป็นชุด
ดูหอกดูดาบครับ
ที่เขากินหมาก
ครั้งแรกนะคะ
เออเออเออชุดตำหมาก
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เข้า
ดูความความยาวของดาบ
แต่มีกระติบข้าวด้วย
มาดูของแบบนี้นะคะนี่ ก็เดินมาดู
โอ้
อันนี้อะไร
เรื่อยๆโอ้โห
ตัดด้วย
เอออันนี้มันอะไร
อันนี้
จานดาวเทียม
โ
หืม
นี่ครับเป็นเครื่องใช้
ห
หืม
อืมเป็น
หมวกหรือเปล่า
อุปกรณ์พระ
ดาบ
เนี่ย
ภาษาครับ
เนาะ
หมวกเนาะ
นี่
โอ้
น่าจะเป็นพานอ่ะ
ภาษาอังกฤษไม่ว่า
น่าจะเป็นหมวกเนาะ
พานแบบเจ้าเมืองอะไรเงี้ยนะ
ใช้ในการ
เออเออเออ
อืมอันนี้อะไร
เจ้า
โอ้
อุ้ย
มีด
โอ้โห
ดาบนี่สิ
นี่ค่ะ
อุปกรณ์ที่ท่านใช้
นี่น่าจะเป็นดาบนะคุณผู้ชม
น่าจะดาบนะครับพี่น้อง นี่
อุปกรณ์มา
พี่น้องให้ดูภาพ
อืม
ที่ใช้ประจำวัน อ่าช้อนส้อม
โอ้มีปืนด้วยนะ
หืม
อืม
มีปืนโบราณด้วยนะเนี่ย
ปืนสมัยโบราณบอก
นี่ค่ะ
อันนี้คืออะไร
อืม มีปืน
อือ
โอ
โบราณ
หือ
้ปืนโบราณ
เขาใช้
อันนี้คืออะไร
นี่ สลักรอบ
โอ้นี่เป็น
ค่ะคลิปนี้
กวาง
อะไร
ก็ประมาณนี้
ฮะ
เป็นเขากวางหรือเปล่า
นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนี้ชาแนลนะคะ
ก็ น่าจะใช่